สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงจะมารีวิวสติกเกอร์ที่อยู่ในซองสุ่มให้ทุกคนได้รับชมกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้พิงด้วยนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เราจะแกะซองไหนก่อนดีนะคะทุกคน มันน่ารักทุกซองเลยอันนี้คัดมาแล้วนะคะว่าน่ารักจริงๆนะคะ งั้นเรามาแกะเป็นซองนี้กันก่อนเลยละกันนะคะทุกคน นี่ พิงแอบดูแล้วด้วยทุกคนคุ้มมาก ซองนี้พิงได้มาในราคา 540 บาทค่ะทุกคนสำหรับซองนี้ดูสิ น้องจะมีใบเล็กๆให้เราด้วยนะคะ อันนี้มีใบเล็กๆให้เรา2ใบ แล้วก็ มีใบนี้ให้เรา1ใบ2ใบ3เดี๋ยวเรามานับกัน3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทุกคนได้12ใบหารออกมา540หารออกมาแบบ เหลือใบละไม่กี่บาทเองนะคะทุกคนนี่เรามาดูกันที่ชิ้นแรกนะคะ น่ารักมากๆเลย น่ารักอะทุกคนเราชอบอะ ดูสิ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ อันต่อไปนะคะเอาซองไหนดีทุกคนซองไหนดีเอาเป็น ซองนี้หรือซองนี้เอาซองนี้แล้วกันนะคะ นี่อันนี้เป็นแบรนด์น้องยานีสตูดิโอนะคะพิงได้มาในราคาซองละ390 บาทค่ะเดี๋ยวเรามาแกะน้องกัน แกะน้องแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะคะ ว้าว อุ้ยได้กุญแจด้วยทุกคนคือแค่ได้พวงกุญแจก็คุ้มแล้วนะคะเพราะว่าพวงกุญแจเกาหลีเนี่ยจะอยู่ที่แบบราคา 6,000 วอนก็แบบประมาณ 200-300 อะทุกคน อุ้ยพวงกุญแจน่ารักจังเลยคือได้พวงกุญแจก็คุ้มแล้วนะคะถัดไปนะคะอันนี้คือสติกเกอร์ที่เราได้อันนี้เป็นธีมลูกโป่งสีใสๆโอ้ยทุกคนใบนี้น่ารักจังเลย ใบนี้เป็นใบแบบ โอ้ยน่ารัก อุ้ยทุกคนแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แบบน้องหมานะคะ เป็นน้องหมาที่น่ารักมากๆเลยอะ เราได้กี่ใบแล้วเราได้3เราได้4ได้5แล้วก็6โหทุกคนคุ้มมากนะคะ6ใบ6ใบแล้วก็ได้สติกเกอร์ได้พวงกุญแจน้องอีก1พวงนะคะ คุ้มมากทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบเป็นลายประจำปีเป็นลายประจำเดือนของเขาอะค่ะ คือสติกเกอร์เกาหลีนะเขาจะมีทำลายเป็นรอบเดือนเดือนเดือนของเขาไปนะคะ อันนี้น่ารักจังเลยทุกคน แล้วก็มีความ glitter วิบวับด้วยอะ ไปตามๆนะคะ ดีงาม ถัดไปนะคะ เรามาดูซองนี้กัน พิงคิดว่าอันเนี้ยน่ารักแล้วก็คุ้มแน่นอนทุกคน แต่อันเนี้ยจำราคาไม่ได้รู้สึกว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณซองละ 820 บาทนะคะทุกคน แต่ว่าความคุ้มก็คือเต็มร้อย ได้พวงกุญแจมาอีกแล้วค่ะ เฮ้ย น่ารักจัง เดี๋ยวเรามาดูว่าได้ทั้งหมดกี่ใบกันนะคะ เรามานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อุ้ยทุกคนคุ้มนะ เรามาดูลายแรกนะคะ อุ้ยทุกคนมีความ glitter วิบวับเป็นดาวอย่างนี้ด้วย น่ารัก โอ้ย so cute จังเลย อันนี้เป็นน้องกระต่ายนะคะ น้องเป็นแบบตาเล็กตาน้อยอะทุกคน เป็นตัวแบบกระจุบกระจี๊บอะ เล่นแสงดีมากเลยอะ ดูสิ แล้วก็เอาไปตกแต่งไดอารี่ได้เลยนะคะ แบบนี้ น้องน่ารักจังเลย นี่เป็นลายสายฝน อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับเชอร์รี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้องลูกเจี๊ยบ ว้าว มีความ glitter เล่นแสง คุ้มทุกคนบอกเลยว่าซองนี้คุ้ม เรามาลุ้นอีกหนึ่งซองกันนะคะ ว่าซองเนี้ยที่เราได้มา ราคาจะคุ้มไหม อันนี้เป็นแบรนด์อะไรเอ่ย อันนี้เป็นแบรนด์ เดี๋ยวนะ น้องน่าจะชื่อ EU นาหรือเปล่าทุกคน อันนี้อ่านตามภาษาอังกฤษเลยนะคะ เราได้แผ่นเล็กๆนะคะ มาทั้งหมด3ลาย เฮ้ย น่ายัก ชอบสะสมสติกเกอร์แผ่นเล็กๆแบบนี้ทุกคน มันน่ารักดี เรามาดูกันนะคะว่าได้กี่ใบ ลายที่1นะคะ ลายที่1เป็นอวกาศ ลายที่2นะคะ เป็นดูหนังหรอ ลายที่3เป็น มีแท็กซี่อ่ะ แล้วก็เหมือนเมา หน้าแดงเลย ลายที่3เนาะ ต่อไป ลายที่4นะคะ อันนี้น่าจะไปเที่ยวป่าเดินป่าลายที่4 ลายที่5 cheerleader cheer up แล้วก็ลายที่6นะคะ อยู่โรงพยาบาลจะโดนฉีดตูดร้องไห้นะคะ เราได้น้องมาทั้งหมด6ใบใช่ไหมทุกคน เราได้มาในราคา 540 บาทอะค่ะ ทุกคนลองคำนวณความคุ้มดูนะ แต่ว่าอันนี้เราว่าน้องน่ารักนะคะ เราว่าน้องน่ารักแล้วก็เราว่าสมราคา เพราะว่าถ้าซื้อแยกแผ่นน้องจะอยู่ที่ราคาแผ่นละ 90 บาท ถัดไปนะคะก็คือ 3 อันนี้ค่ะทุกคน เป็นน้องเมลีคอลเลกชันใหม่ที่เราเพิ่งได้มาด้วยกันนะคะ เรามาดูลายด้านหลังกันนะคะ นี่เราได้น้องมาซองละ 370 บาทนะคะ อันนี้เราซื้อมาในราคา pre-order นะคะทุกคน เดี๋ยวชื่อร้านเราจะแปะเอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ นี่รู้สึกว่าที่ร้านจะมีสินค้าพร้อมส่งอยู่ด้วยนะ ทุกคนลองไปดู แต่สินค้าพร้อมส่งจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ราคาน่าจะอยู่ที่ 390อะค่ะทุกคน นี่สำหรับน้องคนนี้ เอามาดูกันว่าน้องจะมีลายอะไรบ้าง ทุกคนเป็นลายใหม่ จะบอกว่าเมลีอ่ะเขาจะมีลายออกทุกเดือนเลยนะคะ ใครที่ตามน้องนะคะ จะรู้สึกว่าเราแบบยังไงเราต้องยอมเสียตังค์แน่นอน เพราะว่าน้องน่ารักมากจริงๆนะคะ แล้วก็คุ้มเป็นสติกเกอร์ที่แบบเป็นแบรนด์ที่แบบทำสติกเกอร์ออกมาคุ้มมากๆค่ะ อันนี้น่าจะมาในธีมแบบสวนเด็กเล่น สนามเด็กเล่นอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นปิกนิกค่ะ นี่ปิกนิก แล้วก็เวลาปิกนิกเขาก็จะนั่งริมแม่น้ำฮัน มีปั่นจักรยาน มีตั้งแคมป์เนาะ มีถ่ายรูป แล้วก็มีสั่งอาหารเดลิเวอรี่มาทาน ถัดไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ไม่แน่ใจว่าธีมอะไรแต่มีแช่น้ำพุด้วย แช่น้ำพุร้อน อันนี้น่าจะเป็นแบบไปอควาเรียม ดูน้องปลานางเงือก อุ๊ยน่ารักจังเลยทุกคน อันนี้มองไม่ออกอะทุกคนว่าเป็นธีมอะไรแต่น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับขนมของหวานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้โดดร่ม เป็นกีฬา extreme มีพายเรือด้วย โอ้ยดีงามทุกคนค่ะ อันนี้ลายอะไรไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้ อุ้ยแต่คนเกาหลีเขาทำอันนี้ออกมาเยอะเนาะทุกคนที่เป็นแบบสวนเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจังเลย อันนี้เป็นใบแถมนะคะ ที่เขาให้เราแถมมา ก็จะเป็นลายที่รวมกับบรรดาพวกนี้มาไว้ใน4ใบนี้นะคะ เราจะได้ใบแถมมาทั้งหมด4ใบนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ซื้อเมลีอะค่ะ จะไม่ใช้ใบพวกนี้จะชอบเอาสติกเกอร์ที่เป็นใบของแถมมาใช้มากกว่านะคะ นี่คุ้มมากทุกคนได้อันนี้8ใบแล้วก็แถมอีก4ใบ คือเกินคำว่าคุ้มอะค่ะ ทุกคนลองไปตามๆกันดูนะ ชอบเซตไหนลองไปสอยดู ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ลายจะน่ารักตามปกหรือเปล่านะคะ อันนี้บอกก่อนนะคะทุกคนว่าพิงอาจจะชอบเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มี glitter นะ พิงชอบสติกเกอร์ที่แบบเป็นเนื้อไม่มี glitter พิงว่ามันน่ารักกว่า อันนี้แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าเซตนี้จะมีแบบเป็นโฮโลแกรมด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบลองไปถามแม่ค้าดูได้ค่ะ ถัดไป อันนี้น่าจะมาในธีมพวกดอกไม้อะค่ะทุกคน น้องก็น่ารักนะคะ ดูสิ น่ารักจังเลย ทานตะวัน ช่วงนี้ทานตะวันมาแรงนะคะ คือดอกไม้บางดอกอะเราไม่รู้จักด้วยทุกคน แต่เรารู้ว่าน่ารักมาก ช่วงนี้เขาแบบเป็นเทศกาลที่เขาอินกับพวก เครื่องเล่นแล้วก็ดอกไม้ขนมอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบแถมนะคะทุกคน ใบแถมก็เหมือนเดิมเขาก็จะเอาลายพวกนี้นะคะ มาใส่ไว้ในใบแถม อย่างนี้ คือคุ้มมากค่ะทุกคนบอกเลย ทุกคนก็ใช้ตัวแถม แล้วก็ใบที่เป็นตัวจริง ทุกคนก็เก็บเอาไว้สะสมก็ได้ค่ะ ถัดไปนะคะ ซองสุดท้ายที่เราจะเปิดให้ทุกคนชมกัน อันนี้นะคะ น้องจะมาในธีมปลาค่ะทุกคน มีปลาค่อนข้างหลากหลายเลย แล้วก็อันนี้นะคะ พิงได้มาในเซตที่เป็น แบบเรียบนะคะ แบบเนื้อสติกเกอร์แบบด้าน น้องจะมีเนื้อสติกเกอร์แบบเป็นโฮโลแกรมด้วยนะคะ นี่ น่ารักจังเลยทุกคน มีน้องเต่าด้วย อุ้ยแอบหลับบนน้องเต่า เราก็จะได้มาในเวอร์ชั่นที่ 12 ใบเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดซื้อตอน pre อะค่ะ เราจะได้สินค้าทั้งหมด 12 ใบ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อหลังจากเนี้ยทุกคน มันจะเป็นสินค้าที่ได้แค่ 8 ใบ นี่ก็จะมีน้องปลาดาวสีสันแบบกาแล็กซี่มากทุกคน เหมือนอยู่แบบกาแล็กซี่เลยอะ และเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ใบแถมมาทั้งหมด 4 ใบ ซึ่งรวบรวมลายในบรรดาพวกนี้เอาไว้ใส่ไว้ในใบของแถม อุ้ยทุกคนชอบมาก เดี๋ยวถ้าเกิดแต่งไดอารี่เสร็จเมื่อไหร่จะเอามาให้ทุกคนชมนะคะ เดี๋ยววันไหนมานั่งแต่งไดอารี่ให้ชมนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรดาของที่เราได้มานะคะ ทุกคนคะนี่คือสติกเกอร์ทั้งหมดที่เราแกะออกมาจากซองนะคะ สติกเกอร์ที่เราได้มาในรอบนี้ จะบอกว่าเสียหายไปเยอะมากๆทุกคน แต่ว่ามันน่ารักมากนะคะ อดใจไม่ไหวก็เลยต้องซื้อทุกอันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปแบบไหนหรืออยากจะให้ทำคลิปประมาณไหนทุกคนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย